ครับผมสวัสดีครับลุงกับป้าจอดทำอะไรอยู่นะครับ ผมโน่นนะครับ จอดนานแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูกัน ครับผมสวัสดีครับ ตอนแรกตอนแรกกัน ตอนแรกก็คิดว่าคิดว่าสิบ่จอดโดน
มีทำทำให้ซิดเบิ้งนี่เรากินข้าวผัดโอเลี้ยง
อ๋อแอปคิดกินบ่อยบ่
อีหยังก่อน
ข้าวผัดกับโอเลี้ยง
ข้าวผัดโอเลี้ยง
ครับโอ้ผมบ่เคยกินเด้อบาดเบิ่ง
ลุยลุ ลุยบอกกินข้าวผัดโอเลี้ยงอ่ะข้าวผัดโอเลี้ยง
อ๋อเขาเคยกินครับเขาเคยกินครับมันจะมันต้อง
ซื้อยังก่อนเขากินเขากินทุกมื้อบอก
เขากินทุกมื้อครับ
เขากินทุก
น้ำตายมาจากมาหน้ามันลืมเลย
ไม่เผลอไปเผลอ
อ๋อ
บอกมาจะมาอยู่บอก
นั่นแหละ
ไอ้เพื่อนมันนั่นมันมาอยู่
แอดชิดวางไหนครับผมโอด นะครับพวกเจ้าว่าเบิ่งอีหยังสองพันห้าเนี่ยพวกเจ้าเบิ่งอีหยัง
พระเอกที่ว่าหล่อวสันมาเดี๋ยวพระเอกที่ว่าหล่อแต่ไม่มีเสน่ห์เหมือนลุงแปลกวสันมาคุณ
อ๋อ
คุณสวงระดา
ลุงลุงลุงที่ว่ามีเสน่ห์ก็สู้ชิดไม่ได้เหมือนกันครับผม
บัสิวา
ไอ้ที่จะสร้างเขาหรอวะ
ฮะ
สร้างเขาหรอวะ
มานี่ใช่ไหมเนี่ยฮะ
ยัง
นี่เป็นแค่ปลาเสือเลย
เธอมียังขายแน่ครับ
อืมครับผม
เรียบเลย
คุณวันเพ็ญคุณแอปพรีนะครับครับผมคุณสินจักรนกรนะครับคุณกัชมาชาแนลนะครับคุณสมส่วนคุณบุญมารวยชาแนลสวัสดีครับคุณบุญมารวยย่านหนองส
สร้างหรอวะ
เอากินข้าวนี่บ่
ตอรี่สวัสดีครับ
เออ
คุณนิกินะครับสวัสดีครับ
กินข้าวบ่เอา
เออ
ข้าว
เอาเอาข้าวหน้าหมูกรอบมาได้ครับสัน
คุณโอ๊ตเชียงใหม่นะครับคุณมาตาลีน่านะครับ
ต้มข้าวมันไก่เลยครับอาจารย์
โอ้แม่กินข้าวกับบ่บอก
คุณกิติพรนะครับคุณออนสาสันสาสันคุณศรีนวลป้าเล็ก
ข้าวมันไก่สองจาน ค่ะ
ลุงกับป้าของผม
ชาแนล
ใส่
มีจาน
นะครับยัน
กล่องให้ก่อนได้
หนึ่งนะครับ
เพน
ไหมคะ ค่ะ
อ่าคุณป๊อปปี้นะครับ
ใส่กล่อง
อ่าคุณไอเดียชาแนล
พี่น้องกันลง
ให้เด็กเลย
ไปบางเยี่ยมเลยนะครับ
ใส่กล่องให้ลูกชายผมหน่อยครับ
เอาอันนี้ขึ้นไปเลยค่ะ
อ๋ออาจารย์ขึ้นไปเลยเด้อ
เอาเอาแบบนี้ขึ้นเออเอาแบบนี้ขึ้นไปไล่ลูกกินแล้วก็ลงมา
อ๋อ
ในรถในรถในรถ
งั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวก็ใส่จานอีกเลย จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้อีกสองจาน
น้ำซุปต้องขึ้นไป
จ้ะจ้ะ
ลูกอยากกินน้ำมนต์กลัวกลัวโดนแอดชิดถ่ายน้ำมนต์กลัวไอพี่โอมกลัวโดนยูทูบเบอร์ถ่าย
หมอผมบ่เคยถ่ายจักเทื่อดี
ขอกินข้าวบนรถนะครับอืมนะ คุณกชมานะครับคุณย่านองสตอรี่นะครับคุณสาลี่คุณ
ครับผมอันนี้มันก็กำลังไลฟ์สดนะครับ
ตาลีน่าลีต้านะครับเจ็ดเก้านะครับ
เดี๋ยว เราคลิปนี้ก็
สวัสดีค่ะลุงพลเจ้าสาวนะคุณนัตยาคุณดาวลูกไก่
เฮา เฮา
รับชม
เฮาคิดว่าเพิ่นเพิ่นจอดเฮ็ดหยังอะ
คุณปีเตอร์ชาแนล นะครับ
กระจอดกินเขากับบึง
คุณจีนนะครับประยุทธ์นะครับ
ก็ฮู้อยู่นึกว่ามันซื้อนั่นน่ะก็
คุณจีนประยุทธ์คุณเยาวลักษณ์ เฮวี่นะครับอ่า คุณคีตกานะครับคุณกสมาคุณบรรจบคุณดำรงคุณศรีนวลนะครับอ่าคุณข้าวหอมกินให้อ้วนรวยหนึ่งเก้าแปดสามนะครับคุณรับพลสังนะครับคุณซัมซุง เอ สิบเอ็ด นะครับสวัสดีครับคุณวันเพ็ญบุญประดับคุณข้าวหอมกินนี้ ให้รวยคุณธน
ลีลาจัง
กันนะครับ คุณน้อยนะครับ
อ่าน้องน้ำมันต์ลงมา
ทนายแคทสวัสดีครับทนายแคทสวัสดีนะครับคุณทองศรีคุณเลี่ยมนะครับ คุณบุญมารวยคุณกัชมาชาแนลคุณดวงขวัญนะครับปทุมทิพย์นะครับ
คุณไม่ปล่อยเลยนะ
ไปเฝ้าบ้านลุงมียูทูบเบอร์นะครับมียูทูบเบอร์นะมีป้าคำใสนะครับหมวดฟื้นนะครับ
เบิ้งแน่ไอซิด ไอซิดกุญแจรถเข้าเจ้านำมาทานก็รถเจ้าอีก
แล้วก็
แม่นบ่
มาต่อยชาแนลนะครับก็อยู่นะครับแล้วก็ทีทีชาแนลนะครับ
อร่อยไหมน้องน้ำมนต์
แล้วก็แอนชาแนล
อร่อยไหม
จันหอมชาแนลนะครับ
อ่ะแซ่บบ่
นั่นละกินอยู่กระถามเลยเว้ย
ป้าฝนนะครับแล้วก็
ไม่ได้กิน
ไปอีกหลายช่องครับอีกหลายช่องครับอยู่บ้านเนาะ
อ่าอ้าวเด็กเสิร์ฟใหม่เด็กเสิร์ฟอ่า
ก็ที่มาที่มาด้วยก็จะมี
เอาน้ำมาเสิร์ฟด้วยนะครับผม
มีทอรี่นะครับพี่เน่งแล้วก็
ไม่ใช่เอาแต่น้ำซุปนะครับ
พี่ปากแปรนะครับโนหลานลุงพลนะครับบ่าวโนหลานลุงพล แล้วก็ลุงจิมมี่นะครับ ที่มาด้วยนะครับลุงจิมมี่จิมมี่เรื่องจริงนะครับ
อร่อยไหม
แล้วก็โจ้กกอกที่มาด้วยนะครับ
สาม
ที่มาด้วยนะครับ
เอาพ้นเอาอย่าง ข้าวมันไก่ป่ะ
สั่งเลยเด้
เอาสามจาน
เอาของกันได้พันไหนไม่ได้ จำสั่งสองกล่องกับสองจาน จ่ายไปจ่ายมันเด้อ
ได้
โอ้
นะ
Good morning มา
ไอซิดเดี๋ยวเดี๋ยวซิด
ว่าไปยังโนที่สัญญาให้
จากโอ้สวัสดีครับ Good morning how are you today?
ผมครับผม เดี๋ยวเบ้าโนเลี้ยงครับผมว่าเป็นยังครับลุง
ลุงอี้ลุงอี้ชอบฟังเพลงลุงมากค่ะ ไปอ้วกไปบนว่า ไปลุงพลไม่ได้มากอ้วกเด้อครับ
คนมาอ้วกก็มีอยู่เด้อ
มากอ้วกกับมีบ่เด้อเอาไปเขาอ้วกบ่เด้อ
<laughs> แน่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 เย็นไว้โยมเย็นไว้โยม
ไม่มันมีคนชอบอ้วกอยู่นะคะลุงอี้ลุงอี้แต่ลุงพลไม่ชอบอ้วกค่ะ
เออ อ๋อ
คนเดียวนั่นแหละลุงอี้ลุงอี้น่าจะเป็นคนเดียวกับศูนย์จุดเจ็ดกับขี้เฟยขี้เฟยนะ เพราะเราจะย้ำคำพูดเดิมๆนะครับนะคำพูดคำเดิมๆครับย้ำคิดย้ำทำย้ำแบบย้ำต่ำตมพวกเนี้ยเนาะ
เขาเป็นคนที่ชอบย้ำคิดย้ำทำนะลุงนะ ครับ
ต่ำตมต่ำตูดพวกเนี้ยนะ
<laughs>
พวก พวกอะไรนะ เป็นอ่าตระกูลบัวใต้ตมนะครับพวกนี้ไม่ผุดขึ้นมาจากตมนะครับ
บักแปรจะเว่าหลายเทเอฟซีมาสั่นวะ
อ่ะ ก็อุ้ยเราไม่พูดเราไม่พูดให้ใครเราไม่พูดให้ใครครับช่องลุงพลมนโอมจะไม่พูดให้ใครนะครับนะครับเราจะสนับสนุนคนทำดีครับ
อืม
นะครับแล้วก็จะให้กำลังใจคนที่มีคอมเมนต์ที่ไม่ดีเราจะให้กำลังใจเขานะครับเพื่อที่จะให้เขาพัฒนาเนาะ
ข้างหลัง
นะให้เขาพัฒนาให้ให้ ให้มันดีขึ้นนะครับนะเป็นกำลังใจให้นะครับลูอี้ลูอี้นะครับกลับมาเป็นคนดีของสังคมนะครับลูอี้ เอ้า
ปูนมันเป็นยังไงล่ะเนาะ
มาท่านไหนบ่ ของผมมาท่านไหนบ่ปะ
ปูนมันเป็นยังไงเนาะ
ฮะ
ปูนมันเป็นยังไง
อะไร
ปูนเพิ่นน่ะ ย่างเตะปูนเพิ่นเมื่อกี้
อ่าครับผมครับผมพี่น้อยครับคุณทีนทีนะครับสมควรนะครับครับผม น้องคิตตี้นะครับกุ้งนางข้าวหอมครับคุณปราณีคุณดาวลูกไก่นะครับสวัสดีครับจากเชียงใหม่ครับว่างั้นครับผมคุณเฮียเจมกลางลางนะครับอ่าคุณสันระพีพัฒน์สวัสดีครับคุณพิมพ์รีบพิมพ์นะครับคุณบราวนี่นะครับแปดแปดนะครับคุณชอยคุณชัดชัยนะครับสับสรางนะครับ คุณสายทิพย์นะครับคุณทีนทีนคุณ มดแดงนะครับ ว่าที่สะกดภาษาอังกฤษบ่ท่านครับมันไวโพด คุณบุญมีคุณพานทองนะครับคุณอุตสาเขามากนะครับอ่าสวัสดีครับคุณพรทิพย์นะครับ คุณกะชมาชันแนลนะครับ คุณพีนรักษาสุขภาพครับผมคุณสมายนะครับ คุณรัศมีนะครับคุณบายชัว บายโยไซนะครับบายโยไซนะครับคุณมิสอะไรเนี่ย นะอ่าขอบคุณนะครับ พวกเรารักป้าลุงตลอดค่ะคุณนกนะครับสวัสดีครับ คุณพรทิพย์นะครับคุณนัชยานะครับ แอดซี่เทศยังอ่ะ
ขอนะแนมคอมเมนต์เจ้าอยู่
เอาเอาอ่านท่านอยู่บ่
สวัสดีครับ เออรวดเดียวครับ สวัสดี <laughs> จบครับ ผมห่วงห่วงมาสั่นว่า โอ้ครับผมตอนนี้ก็
คุณวันนา
สวัสดีลุงสวัสดีทานข้าวลุงมาสั่นยังให้ได้กินครับวันนั้นได้เห็นมาให้อยู่เด้อครับผมเจหมวยขายดอกไม้สวัสดีครับผมดันดันนะสามพันไลค์นะครับผมจากนิวซีแลนด์ลุงเจมหลับหรือยังคะลุย
คุณสันพิพัฒน์ ที่ ที่กำลังเฮ็ดน้ำซุปร้านตากับยายนะครับวันนี้เราอยู่ร้านตากับยาย
ลุยอยู่ไหนนะลุยเนาะลุยไม่แวะแวะแวะเวียนไปหาพี่เลยนะลุยนะ
ไอ
ผมอีกจานหนึ่งนะ
ลุยมาหาพี่ด้วยนะครับ
เอาไซส์ของลุงพลนะก็ว่ามาเทียเลยเนี่ย
สวัสดีครับพี่คิดสวัสดีครับสวัสดีครับหมอนางลุงนั่งพูดอยู่ไหนวะสันอยู่ไหนก็ได้นะครับลุงโตแล้วนะครับผมสวัสดีครับไอหัวล้านวะสันว้ายบัตติวาแล้วพี่พัด
นี่ยายนะไปเสิร์ฟแต่ทั้งบุญไป น้อยใจได้ยายเลย
<laughs> ใช่ใช่ลุงวะสันวะ <laughs> นะครับเอ่อลุงอ่านไม่ทันนะครับดีครับไอชิดวัดดีที่มานะวัดดีครับผมติดตามกันเป็นปีแล้วยังอ่าสั่งให้ทำนู่นทำนี่จะไปไหนกันครับไปไหนก็ได้ครับโตแล้วนะครับผมอันนี้ลุงพูดนะครับไม่ใช่ชิดพูดนะครับ
บ้าปากแปรเปล่าคือมันมันโน่นหนึ่งคนอื่นอยู่
อ่าลูอี้อยู่ไหนเนาะลูอี้นะครับอ่าลูอี้จีเฟยจีจี้นะครับผมตอนนี้มาดาวลูกไก่นะครับก็แล้วแต่พวกเจ้าเด้อบาทนี่เด้อ
อีก
มาแม่มาแม่ผู้ใดกันมาแอดชิดอ่านให้ลุงดีๆเลยดีแล้ววสันมาสวัสดีคนหล่อสวัสดีน้องแอดชิดทานข้าวยังครับยังครับผมลูอี้เป็นไหนเนาะสิบ็อกสิเนี่ยมานั่นพ่อข่อยมาเจ้าขึ้นหนีเนาะวันนี้เนาะเอิ้นหาไปอัดลาดนะครับหางจุกตูดโอบแมน
บ่หนี บ่หนี
ตั้งแต่มีพรบคุ้มครองนะครับช่วงนี้มารู้สึกว่าจะออกมาเห่ากันบ่อยนะครับผมเยอะ <laughs> มีพรบคุ้มครองแม่นบัฒนายแคทขี่เล นะโอ้ยตายควนรถเลยลุงผมมาอ่านสองพันสองเลยบัดนี้ <laughs> สวัสดีคิดกินเยอะๆสัญยังไม่กินนะครับผมป้า อ๋ออันนี้นะครับ
ชิดไม่กินข้าวนะครับ
บอกได้แม่ว่าว่าถ้ากินกับไอ้ ข่าวยังก็ข่าวยังก็
ฮะ
ข่าวโอเลี้ยงยังนะนะ
อ๋อจะจะกินกับจะกินโอเลี้ยงกับอันข้าวผัดนะครับผมเด้อ
ข้าวผัดโอเลี้ยงบ่
จะกินกับลูกอี้ละ
อืม
เดี๋ยวของผมลงคลิปกันเด้อคลิปนี้กับเบิ้งลุงกินเขาคำหนึ่งหนึ่งคำหนึ่งลงคำหนึ่ง ชิดถอนถอนทนาย
นะครับ มากินข้าวครับ
<laughs> กินเข่ามาสันว่าโอ้ตายแล้วตายแล้ว
นะทานข้าวครับทานข้าวด้วยกัน เดี๋ยวให้ชิดพักผ่อนนะครับ
<coughs>
ชิดรู้สึกจะ อุณหภูมิสูง
ตอนนี้กำลังสิร้อน
อุณหภูมิขึ้น ครับ
<laughs> บอกอย่างเดียว
อุณหภูมิกำลังขึ้นนะครับ เดี๋ยวอุณหภูมิมันจะทะลุประหลอดนะ ปกติอุณหภูมิร่างกายคนเราอยู่ที่สามสิบเจ็ดนะครับไม่เกินสามสิบเจ็ดตอนนี้ชิดขึ้นไปสี่สิบสองแล้ว
นั่น
ต้องดึงลงมานะครับ
นั่นนั่นผ่านด้านด้านด้านข้างหน้าสิรอดบ่บัดนี้ลุงบอกจังซี่นะ
ทานข้าวดีกว่าครับ วันนี้